ไหน สวัสดีครับกลับมาที่ผมอีกแล้ว Blue Dude โอเคลุยโลดเลย เออโอ้ my god ตอนนี้ผมกำลังจะเข้า เกมอะไรมันเข้าก่อน วิธีที่จะฆ่าเวลาคือชวนเพื่อนมาเล่นในฟอร์ซาเขต อืม อ่านี่ข้ามไปได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย ไป กันแล้วสัส อ่าเห็นอะไรที่ตรงหน้าจอผมเปลี่ยนไปไหมครับปุงเธอ ใช่ครับ นี่คือ Voice Star ที่ผมเก็บไว้จะเอิมโนลีเพราะว่าผมนั้นเอิมจากการโนลีไปแล้วผมก็ได้ Voice Star ของโนลีมาแล้วผมก็มาเป็นเอิม มันเมาเอตรงกลางจอตลอดเวลาเพราะว่าผมไม่สามารถเล่น เองได้ ก็คงคงเจ้าใจใช่ไหม คนต่อไปที่จะได้ไปคือ โอ อี อาร์ เดี๋ยวดูนะครับผมจะได้เป็นเออนี่นะครับผมได้เป็นเนี่ย เออคนที่โอ้โห นี่เอาจริงดิ เขาไม่ได้ห้ามใช่ไหมเขาว่าให้ผมเล่นเกมอะ คงไม่หรอกเนาะ อ่า ดูครับนี่คือระเบิดสเปซนี่นี่นี่เทียบกันเลยครับโอ้ my god นี่นี่เทียบเทียบเทียบโอ้ไม่เหมือนกันเลยอะเหมือนเหมือนมามาดูดิสิดูสิเหมือนกันมากเลยโอ้ my god ในคลิปนี้จะพูดแค่ voice style มั้งเนี่ย แค่แล้วครับแล้วก็เออแล้วโน่นเล่ก็มาทวง voice star ของผมคืนแน่ๆ เนี่ยตาย โอเคโอ้ไม่นะโนรีกำลังจะฆ่าคนแล้วแต่เขาไม่โดน ดูเหมือนเขากำลังจะเตะอะไรเนี่ยอะไร อะไร อะไรนะอะไรนะโอ้ไม่รู้ โอ้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเนี่ยโดนบอลแล้วต่อยไม่โดนเนี่ยโอ้ ว่าเมื่อกี้ใช่ต่อยไหมเนี่ยมันอะไรเนี่ย เออมันเออเออแล้วแล้วเออมันอยู่ไหนวะเอา อ๋อนั่นไง เออมันไม่โดนแฮะ แค่จังหวะมันจะเอาจีจี ฮะ ฮะ รู้ไหมครับว่าถ้าผมเล่นมันจะเกิดเออเดี๋ยวถ้าผมเล่นแท็บมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงมันก็จะเกิดระเบิดตูม โอเค อ๋อในเงี้ย อ๋อในเงี้ย อ๋อในเงี้ยอ๋อในเงี้ยอ๋อในเงี้ยนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังเล็งอยู่ คือเฟรมบอยแล้วผมก็เลยจะไปจัดการเขา ในก่อนอื่นเลยนั่นใครวะนะ โอเค เวลานับสี่ห้าหกก็เริ่มเลย ลุยโหลด เรียบร้อยจัดการ โอเคที่ผมคิดว่าที่ผมต้องใช้เกตเพราะว่า โอเคดูเหมือนผมจะแย่แล้วครับ <laughs> ว่า อะไรนะ พิง เออได้เลยพิงโอ้ดูเหมือนพิงจะเข้ามาแล้วครับ เอ๊ะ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 โยโยโยเอ็งเด้ง no I know I'm finding no I know I'm fine ชิบหาย ตายตายตายแน่ๆตายตาย โอ้ดูเหมือนผมจะผิดคาด โอ้นี่ครับพิงถ้าใครอยากเป็นเพื่อนก็พิมพ์ชื่อหาเขาเลยนะครับยังไงก็คงไม่มีคนดูอยู่ดี ถ้ามาแล้ว เออนี่นะครับปรุงเธอแคปภาพไปเลย โอ้ไม่นะ ผมอยากจะรู้จริงๆไอ้ตัวนี้มันไม่มีเพลงไปหรอเหรอเอ๊ะอะไรอย่างเพลงบอกอย่างเพลงธรรมดาธรรมดาเลยผมอยากให้มันมีเพลงไหมไอ้นอนเองดิ่งโนมีไฟนอนเส้นดิ่งโนมีไฟ เอ้ยผมไม่รู้ผมพูดผิดหรือเออลงผิดกันแน่ช่าง โอ้ my god voice star เอ็ดพัมกินพายโอ้โยนไปแล้วครับโอ้ โอ้ ยิงไปแล้วครับยิงไปแล้ว โอ้ยโอ้ตอนนี้ผมแหกปากอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้จะอึ้ง ผมไม่รู้ว่าผมจะอึ้งทำไมแต่มันน่าอึ้งตรงไหนผมก็อยากจะรู้ อืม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  อืม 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 ฮะ ฮะ โอเคเขาบอกว่าไม่เล่นแล้วอ่ะช่างมันเถอะ โอ้มากเขาโดนจัดการแล้วตอนนี้เขาเลิกแย่มากๆผมไปดีกว่าผมไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วอ่ะโอ้ไม่นะ อันนี้ผมรู้สึกแย่ๆมากๆมันแย่ๆมากๆเลย โอเคคนต่อไปจะได้เป็น one by one เป็นสิ่งที่เขาคิดว่าน่าจะอันตรายที่สุด เอาจริงๆก็ระเบิดตุ้ม เออคิดสภาพว่ามันระเบิดกันแล้วกันครับโอ้ไม่ไม่ไม่ โอเคโอ อี อาร์ โอ อี อาร์ อี โอ อี อาร์ โอ อี อาร์ อี No I know ผมพยายามที่จะช่วยคนแล้วก็ปั่นไฟให้ไวที่สุดกันเลยกันฮะ ผมรู้สึกแย่มากการปั่นไฟครั้งนี้โอ้ย <laughs> อืม ผมจะใช้ความเงียบนิดนึง ถ้ามัน โอ้ผมลืมเปิด Voice Star Engine Oh my god เอาจริงๆก็ระเบิดต้ม No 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 น่าจะมีเพียงแค่เท่านี้ผมเศร้า โอ้ เกือบลืมไปเลย ทุกคนอย่าลืมไปแล้วนะเลยครับ บ๊ายบาย